สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันในบทที่ 7 เรื่องสมดุลพลังงานของโลกนะคะ มีทั้งหมด 3 หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือบทนำหัวข้อที่ 2 ก็คือกระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลก หัวข้อที่ 3 ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก ในหัวข้อนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาวค่ะ ครั้งนี้เป็นตอนต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมที่ 7.2 ให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะทำกันได้หรือเปล่า ค่ะในกิจกรรม ที่ 7.2 นะคะ คุณครูก็ได้เตรียมไฟล์กิจกรรมไว้ให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็สามารถทำลงไปในนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีการทำกิจกรรมก็มีสาธิตให้แล้วในคลิปนะคะ ตามนี้เนาะ ส่วนสำคัญของเราที่นักเรียนต้องเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือส่วนของบันทึกผลกิจกรรมนะคะ ในส่วนของบันทึกผลกิจกรรมนะคะนักเรียนในตอนแรกเนี่ย เขาให้เรายิงเลเซอร์เข้าไปบริเวณที่ละติจูด 0 องศานะคะ ก็คือบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ กับบริเวณ ละติจูดที่ 60 นะคะ ทีนี้ผลการศึกษานะคะ ในเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเส้นของแสงเลเซอร์เนาะบริเวณที่ 0 องศา หรือว่าเส้นศูนย์สูตรของเรานะคะ ก็จะตั้งฉากกับพื้นผิวโลกนะคะ วัด มุมจากพื้นผิวโลกอ่านค่ามุมบนไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ก็ได้ 90 องศานะคะ ส่วนบริเวณที่ละติจูด 60 องศานะคะ เมื่อยิงแสงเลเซอร์เข้าไปณตำแหน่งนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านมุมตกกระทบนะคะ ที่ทำกับพื้นผิวได้เป็น 30 องศานะคะ ส่วนตอนที่2นะคะ ที่เขาใช้ไฟฉายนะคะส่องลงไปบริเวณที่เส้นศูนย์สูตรกับบริเวณที่ละติจูด 60 นะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเนื่องจากว่า ลำแสงนะคะตั้งฉากกับพื้นผิวโลกนะคะ ก็ บริเวณผิวโลกก็จะสว่างเป็นวงกลมเล็กๆนะคะ ส่วนบริเวณที่ละติจูด 60 องศานะคะ แสงก็จะพาด โลกไปนะคะ ก็เลยทำให้เกิด แสงที่ตกกระทบบนพื้นโลกนะคะ เป็นรีๆยาวๆนิดนึง มาดูคำถามท้ายกิจกรรมค่ะ คำถามท้ายกิจกรรมมี 3 ข้อนะคะ ข้อแรกถามว่า มุมระหว่างแสงเลเซอร์ตกกระทบกับพื้นผิวโลกบริเวณศูนย์สูตร และละติจูดที่ 60 องศาแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันนะคะ อย่างไรก็คือ บริเวณเส้นศูนย์สูตรก็จะตั้งฉาก ส่วนบริเวณที่ละติจูด 60 นะคะ ก็จะทำมุม 30 องศา ข้อที่2นะคะขนาดของพื้นที่ที่แสงไฟฉายตกกระทบบริเวณศูนย์สูตรละติจูดที่ 60 องศาแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ก็แตกต่างกันนะคะ บริเวณศูนย์สูตรก็จะมีขนาดเล็กนะคะ บริเวณที่ละติจูด 60 ก็จะมีบริเวณ พื้นที่ที่กว้างกว่านะคะ ข้อที่ 3 ขนาดของมุมระหว่างแสงตกกระทบกับพื้นผิวนะคะ แล้วก็ขนาดของพื้นที่ที่แสงตกกระทบเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็มีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยที่ พื้นที่รับแสงขนาดเล็กสุดนะคะ ก็จะทำมุม 90 เนาะ ส่วน บริเวณที่ มีละติจูดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีมุมเล็กลง แต่ว่ามีพื้นที่รับแสงเพิ่มมากขึ้นนะ ในกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้อย่างไรนะคะ สรุปได้ แบบนี้ค่ะ โลกของเรานะคะมีสันฐานคล้ายทรงกลมนะคะ จึงส่งผลให้มุมที่รังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นโลก แล้วก็ขนาดของพื้นที่ที่ได้รับรังสีดวงอาทิตย์แต่ละบริเวณแต่ละละติจูดนะคะ แตกต่างกัน โดยที่บริเวณของผิวโลกที่ได้รับรังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบในแนวตั้งฉากของพื้นผิวนะคะ ขนาดของพื้นที่ที่ได้รับรังสีดวงอาทิตย์จะน้อยนะคะ ส่วน บริเวณที่มีละติจูดมากนะคะ พื้นที่รับแสงก็จะมากขึ้น แต่ว่ามุมตกกระทบก็จะน้อยนะคะ จากการทดลองครั้งที่แล้วนะคะ มีคำถามให้นักเรียนได้คิดต่ออีก2ข้อนะคะ ข้อแรก หากมุมในการรับรังสีมีผลต่อพลังงานต่อพื้นที่ นักเรียนคิดว่า ระหว่างบริเวณแถบศูนย์สูตรกับบริเวณขั้วโลกบริเวณใดจะมีพลังงานต่อพื้นที่มากกว่ากันนะคะ คำถามข้อที่2ในรอบ1ปีรังสีดวงอาทิตย์จะตกกระทบพื้นผิวโลกในแนวตั้งฉากณบริเวณเดิมหรือไม่ เพราะเหตุใด คำถามทั้ง2ข้อนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทำลงไปในสมุดเลคเชอร์ของนักเรียนค่ะ ก่อนที่จะขึ้นหัวข้อถัดไปสำหรับวันนี้ค่ะ กลับมาดูเนื้อหาของเรานะคะ ในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกเป็นตอนที่2ต่อนะคะ จากแผนภาพนี้นะคะ นักเรียนเคยเห็นแล้วใน EP ที่ 1 หรือ 2 นะคะ จากแผนภาพนี้นะคะ เป็นแผนภาพ แสดงกระบวนการสมดุลพลังงานของโลกนะคะ ในกิจกรรมที่ 7.1 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์ ประมาณ 23% นะคะ ตรงนี้นะคะ ถูกดูดกลืนโดยบรรยากาศนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาดูกันว่าบรรยากาศจะมีผลอย่างไรต่อรังสีดวงอาทิตย์นะคะ ภาพนี้นักเรียนต้องเคยเห็นแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะ 2 ปีหลังมานี้นะคะ เชียงใหม่เนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นละออง ขนาด 2.5 ไมครอน หรือว่าที่เราเรียกกันว่า PM 2.5 นะคะ ในปริมาณที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนั่นก็คือ 50 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือว่าอยู่ที่ 100 AQI นะคะ ติดสถิติโลกหลายวันนะคะ ก็มี หลายๆวันนะคะ ก็มีหลายๆหน่วยงานนะคะ ได้เก็บข้อมูลแล้วก็ทำสถิติไว้นะคะ เราก็จะเห็นว่าในช่วงที่มีปริมาณฝุ่นมาก ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคมเนาะ ก็จะเห็นกราฟตรงนี้พุ่งสูงกว่าช่วงอื่นๆ ในช่วงนั้นนะคะ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็มีข่าวทำลายสถิติโลกเป็นรายวันกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ในภาพนี้นะคะ เป็นวันที่ 15 มีนาคม 2563 นะคะ มีปริมาณฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 715 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ ต่อมาไม่นานนะคะ เนื่องจากเกิดไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ ทำให้ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ย สูงขึ้นเป็น 925 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ติดอันดับ1ของโลกค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยชาวเชียงใหม่ก็จะไม่ค่อยได้เจอกับแสงอาทิตย์เท่าไหร่นะคะ ยิ่งวันไหนที่ฝุ่นมากแสงอาทิตย์ก็จะผ่านมายังพื้นโลกได้น้อยนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่า เนื่องจาก ฝุ่นแล้วก็ละอองลอยเหล่านี้นะคะ ก็จะทำการสะท้อนแล้วก็การกระเจิงรังสีคลื่นสั้นกลับสู่อวกาศนะคะ แล้วก็ดูดกลืนรังสีบางส่วนไว้จึงทำให้ความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์ลดน้อยลงนะคะ ในวันที่มีละอองมาก จากแผนภาพนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอธิบาย การสะท้อนแล้วก็การกระเจิงของรังสีคลื่นสั้นกลับสู่อวกาศได้นะคะ ก็คือบริเวณนี้ จุดสีน้ำตาลนะคะ ก็จะแทนละอองลอยที่อยู่ในอากาศค่ะ เวลาที่ รังสีดวงอาทิตย์เนี่ยมาตกกระทบบริเวณที่ละอองลอยเหล่านี้นะคะ ก็จะมีการกระเจิงแล้วก็สะท้อนแสงไปยังทิศทางต่างๆนะคะ พลังงานบางส่วนก็จะถูกสะสมไว้ในอนุภาคของเขาเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในบรรยากาศนะคะ ก็ยังมีเมฆ อยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะยังมีเมฆอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่บดบังรังสีของดวงอาทิตย์ แล้วก็ดูดกลืนรังสีของดวงอาทิตย์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะปลดปล่อยพลังงานออกสู่บรรยากาศทำให้อุณหภูมิตอนกลางคืนเนี่ย ในวันที่มีเมฆมีแนวโน้มสูงขึ้นกว่าวันที่ไม่มีเมฆนะคะ บริเวณไหนที่ไม่มีเมฆแล้วก็ไม่มีละอองลอยนะคะ รังสีดวงอาทิตย์เนี่ยก็สามารถส่งมายังพื้นโลกได้เลย นอกจากเมฆและละอองลอยแล้วนะคะ ก็ยังมีก๊าซอื่นๆในบรรยากาศอีกนะคะ ในวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะพูดถึงเรื่องแก๊สเรือนกระจกหรือว่า Greenhouse Gas ใช้ตัวย่อคือ GHG นะคะ แก๊สเรือนกระจกเนี่ยเป็นองค์ประกอบของบรรยากาศโลกที่ห่อหุ้มโลกไว้นะคะทำให้โลกเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เสมือนเรือนกระจกนะคะ คือยอมให้รังสีคลื่นสั้นผ่านมายังโลกได้นะคะ แล้วก็ดูดกลืนรังสี ในช่วงคลื่นอินฟราเรด ที่แผ่ออกมาจากพื้นโลกเอาไว้นะคะ จากนั้นก็จะค่อยๆคลายพลังงานความร้อน ให้กระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกนะคะทำให้โลกเนี่ยมีภาวะสมดุลทางอุณหภูมินะคะ ก็คือ มีอุณหภูมิที่ไม่แตกต่างกันมากในช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ เรือนกระจกนี้นะคะก็เกิดขึ้นทั้งได้ตามธรรมชาติแล้วก็เกิดขึ้นได้จากการที่มนุษย์ทำนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญของก๊าซเรือนกระจกนะคะก็ได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ CO2 นะคะ CO2 มีเทน CH4 นะคะ ไนตรัสออกไซด์ N2O นะคะไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน HFC นะคะ เปอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะคะ PFC แล้วก็ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์นะคะ SF6 ทีนี้เนี่ยในกรณีที่มีการสะสม ของแก๊สเหล่านี้มากเกินสมดุลนะคะ ก็จะทำให้เกิดการดูดกลืนรังสีอินฟราเรดแล้วก็การแผ่กลับรังสีเข้ามาสู่ผิวโลกได้มากขึ้นนะคะส่งผลให้โลกของเราเนี่ยมีพลังงานความร้อนหมุนเวียนอยู่ภายในโลกเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จึงเกิดภาวะที่เราเรียกว่าภาวะโลกร้อนหรือว่า global warming นะคะ ภาวะนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอสั้นๆกันค่ะ
ภาวะโลกร้อน ผลกระทบและการแก้ปัญหา เมื่อโลกตกอยู่ในภาวะโลกร้อน ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อโลกและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลก บางอย่างเห็นได้ชัดเจนรอบตัวเรา เช่น อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ สภาพอากาศแปรปรวนไปหมด ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เกิดพายุหมุนที่มีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น เกิดภัยแล้งในหลายพื้นที่ ผู้คนต้องอพยพหนีความแห้งแล้งไปหาดินแดนใหม่อยู่อาศัยเพื่อความอยู่รอด ในบางพื้นที่ หยาดน้ำฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้พื้นที่ที่ไม่เคยมีหิมะตก อาจเกิดหิมะตกก็ได้ ผู้คนจะต้องปรับตัวให้ทันต่อปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ไม่อาจจะคาดคิดมาก่อน ผลผลิตทางการเกษตรและการประมงเกิดการเปลี่ยนแปลงไป อาหารบางอย่างที่เรารับประทานอาจจะขาดตลาดและมีราคาสูงมากขึ้น หรือเกิดการแพร่ระบาดของโรคต่างๆอีกด้วย นอกจากผลกระทบที่เราเห็นได้จากข่าวและเหตุการณ์รอบตัวแล้ว ยังมีผลกระทบประเภทที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วย เช่น เกิดการถอยร่นของธารน้ำแข็ง น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น สัตว์หลายชนิดต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน สัตว์และพืชหลายชนิดสูญพันธุ์ ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป ภัยแล้งกำลังเปลี่ยนพื้นที่หลายแห่งให้กลายเป็นทะเลทราย ผลกระทบทางธรรมชาติเหล่านี้ล้วนส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของประชากรโลก รวมทั้งเป็นภัยร้ายทำลายเศรษฐกิจของโลก แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร กลับไปที่ต้นเหตุของปัญหาคือ สภาวะเรือนกระจก ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สภาวะเรือนกระจกเกิดจากการเพิ่มจำนวนของก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่มากเกินปกติ ดังนั้นถ้าเราสามารถควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เราก็จะแก้ปัญหานี้ได้จากต้นเหตุเลยทีเดียว แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก เราลองมาดูทีละชนิดกันเลย ก๊าซชนิดแรก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จริงๆ แล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกได้น้อยกว่าก๊าซชนิดอื่นในปริมาณเท่ากัน แต่ปัญหาก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นมีปริมาณถึง 80% ของก๊าซที่มนุษย์สร้างขึ้นจากกิจกรรมต่างๆ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เพื่อให้ได้พลังงานจากฟอสซิล เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือถ่านหิน นอกจากนี้ การเผาป่าและการตัดไม้ทำลายป่า ก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เช่นกัน ด้วยปริมาณที่มากเช่นนี้ ทำให้เจ้าก๊าซนี้เป็นศัตรูตัวสำคัญของโลก ก๊าซชนิดที่ 2 ก๊าซมีเทน เกิดจากกิจกรรมหลายอย่างของมนุษย์ เช่น การถมขยะ การบำบัดน้ำเสีย การย่อยสลายของจุลินทรีย์ การทำปศุสัตว์ บ่อหมักมูลสัตว์เปียกตามฟาร์มขนาดใหญ่ ก๊าซตัวต่อไปคือไนตรัสออกไซด์ เป็นก๊าซที่มนุษย์สร้างเพิ่มเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศจากการใช้ปุ๋ยเคมี อุตสาหกรรมการผลิตไนลอน หรือจากขั้นตอนการผลิตพลาสติก ก๊าซสำคัญตัวสุดท้ายคือซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่สร้างผลกระทบรุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 22,000 เท่า ตามการรายงานของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน HFC จากน้ำยาทำความเย็นที่นำมาใช้แทนสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน CFC ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน PFC และก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ SF6 จากการถลุงแร่อลูมิเนียม หรือสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน R22 CFC R22 ที่ใช้ในน้ำยาทำความเย็นและการผลิตโฟมเป็นต้น ก๊าซต่างๆ เหล่านี้ล้วนทำให้ก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกมีมากเกินปกติ โลกจึงเกิดสภาวะเรือนกระจก เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราน่าจะคิดได้ว่า เราแต่ละคนสามารถช่วยกันคนละไม้คนละมือได้อย่างไร เพื่อลดต้นตอของภาวะโลกร้อนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล หรือลดการเผาไหม้ต่างๆ หันมาใช้พลังงานธรรมชาติ เช่น พลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานชีวมวลทดแทน การรักษาและฟื้นฟูป่าไม้ การปรับปรุงวิธีทำการเกษตร การประมง การใช้ปุ๋ยให้เหมาะกับพืชและสภาพดิน การใช้ไฟฟ้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทุกครั้ง หากเราเข้าใจต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหา เราก็จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและยั่งยืน เพียงทุกคนรับผิดชอบการกระทำของตนเองต่อโลก โลกของเราก็จะมีความสุขเหมือนเดิมได้ในไม่ช้า